กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ ยี่สิบสี่ วันที่ สิบห้า ตอนที่สาม บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลนังปฏิตานัจจเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเถสวาโสจะปุเพจกตปุญญานะอัตตสัพพาปนิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจะสิปัญญวิยาวินโยจะสุขิสุโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปตฐานังปุตตะ ตะทารสะสังขโห อนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานจะธัมมจริยาจะยาตะกานันจะสังขโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารตีวิรตีปปามัชฌปานาจะสัญญโม อัมปะมะโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวโตจะสันตุตตีจะขะกันตุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมัง ละมุตตมัง ขันตีจะโสวะสัจจะ สัจจตาสมานานันจะทัสนังกาละเนธัมมสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมัง ตะโปจะพรัมจริยจะอริสสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกริจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธรัต ทัสสะโลกธัมเมหิติตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวาสัพพทมะปาราชิตาสัมพทะโสทติคัจจติเตเตสังมังคลมุตตมังติ บทที่สองบทสวดสรณปริต ยังกิจจิวิตตังอิทวาหุลังวาสังเคสุวายังตระนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคะเตนะ อิทัมปิพุทธเทระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ชยังขยังวิระคังอาตมังอะมะตังปณิตังยะทันทคาสะยกยะมุนีสมาหิโตนะเตนะรัตธัม เมนะสมันติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธ เสทโถปะ ริวัณณยีสุจิสมาธิมานันตะนิกัญญ มาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสันสาจลาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยะยาสุขสตสาวกาเอเตสุตินานิมาปาลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปปะยุตามะนะสาทัพเพนะนิกามิโน โคต มะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอะมะยังวิคันหะรัฐามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรณังนะวังนัตตทิทัพพวังวิรัต จิตตายะติเกภวัสมิงเตชินะพีชาอาวิรุหิชันถานิพพัติติลายถายัมปทิโตอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรม อัตตาเทวะชีตังเสยโยยาจยังอิตลาปชาอัตตทันตสะโพสสะนิจัง สัจยตจาริโนเนวะเทโวนะคันธคันธโพนะมโลสหภมุนาชิตังอาปิชะกริยาตถารูปัสสะจตุ ชันตุโน สิบหก สิบสี่บทสวดเกสุปสูตร ภาติตะมิถังเตนะภวตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปะระยา มาอิติกิริยามาปิตกะปัปปะเทนะมาตกะเหตุมานยะเข ขะเหนะมาอากาปะริวิตกเกนะมา จิตตตินิจ จานะขันติยามาทัพพลูปตายะมา ตมโนโนคะลุยถาตุเมเหอัตนาวะเยเนยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิยูภลหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมิตินาอธิหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปยะเหยาทะยาทะอุมเหอัตนาวะ ยา คาเนยทะอิเมธัมมาอักสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูป ตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธิตาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเออุมมะปัจจยะวิหะระเอหาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปยุง จารุปานิตัสสะ นะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปขะโม ปุญญายะนิกะยิลาทะสุขาวหานิ อุปานิยาติชีวิตมัปปยัง ชะลูปานิตัสสะนะสันตินานา เอตังพยังมะระเนปุขะมโนโลกามิสังปยะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยโมวาจยะอุทะเจตสาตังสสะเปสสะสุขายะโหติยังชีวมโนกปะโรติปุญญังธัมโมเหวะลักขิติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหติอาเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติ ปัญจติธัมมจารีสพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพิทัตติทุกเขอเสมโขวิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสะมโขวิสุทธิยาสพเพธัมมาอตันตติยถาปัญญายะปัสสติธนะนิพิทติทุกเขอเสมโขวิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปัณณกสูตรเอปัณณกัตถาเมเกคุริยังอาหุกันติกาเอตถยายะเมวะอิกตายนะปัญจกังพระอุเวรัสนังยติปตาตติวานิตาจะอารามุกะเจตนาหิวนุสาพยจันติยาเนตังสุ โขสรนัง เอมังเอตังสรนังมุตตมังเนตังสรนังมะ มาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุทธจะธัมมจะสังฆจะรัตนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมปจายะวัสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอาติกมัง อริยจักขถาคิคังคุขูปะสะมะคามินังอะตะโขสรนังเอตังเอ เอ เอมังเอตังสรนังมุตตมังเอตังสรนังธัมมะพุทธทักขาติ สิบเจ็ดบทสวดพระปัสสคาถาอิตาตังอติตังนานวาคะเมยะนัปปะกิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงไปแล้วไม่ควรคำนึงสิ่งที่มาไม่ถึง ยะถาติตัมปะยีนัตตะอปัต ตัจจะคนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงปัจจะจุปะบันนัจยโยธัมมะอัฏฐตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามานุ พะลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนคลายไม่ในธรรมนั้นใดบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจมาตัมปังโกจจามรณังสุเว พึงความเพียรเสียในวันนี้ละใครเล่าจะรู้ความตายในพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนะนะเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิง อโหรัตตมะตันติตัง ตังเวภัทเทกะรัตตะโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืน และว่ามีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชราอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณะอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงความตายไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนา เปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิกัมมาทโยกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิทัสสโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่ตาม มีกรรมเป็นที่อาศัย ยังกัมมะกาลิสามิกัญญาณังวาปปะกังวาทัสสะทยโย ภสวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญเป็นบาป เราจะต้องเป็นทายาทหรือต้องรับผลกรรมสืบนั้น เอวังอัมเหหิอภินทังปัจจเบขกิตัมพะ เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวปุญญนาคาถา ทุกขัมปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิโสปัตตนิโสกาตุเถเถปิปัตตานิโนเอตวาจะอัมเมหิสัพพตังพุทธสัมปทัง สัมเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติทิยาสาทานังทนันตุธัญญานังลีลังขันตุสัพพถาภวานิตาโหตุคันชันตุเทวตคตา สัพเพพุทธาภรปตตาปฏิกานังจะยังหานังจะเตเจนะลังคะพันธามิสัพพโส บทสวดยี่สิบปฏินคถายาเทวตาสันนิวิหาราชินีภูเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเทนะวะวันตุปุยิตาโสมติงกะโลเลวิหารมันตะเลเลราธรรมชาเนวกาจะภิกขโวสารามิกาเทนะปฏิตาอุปาสกาสามาเทเทตานิคมาจิชลาสัมมนาภูตาสุขิตาวันตุเตชลาพุชาเยปิจาทัสลาสันเตเรราอุราจิกายิติกา นังธรรมะนังวิเจสพเพปิทุกสากโลนตุสังขยาธาตุสีลังสังฆมโตธรรมัทลังอรุตลาสังโฆตุสังฆวะอัตยะจะหิตายะจะอเวรกันตุธรรมโนสพเพหิจัตนังโนปุนิตัมบะ ปุเนยมะธรรมะอาริปัตตเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพพินกถาแปลบุญบุญยะ ปุญ ปุญญัสสินานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมตัสเตสัจจะอภิโนโหตุสตานัตตาปาปามานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้และแห่งบุญที่ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยได้ทำแล้ว เยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิตตาเมจาปยาติตาวาเออัญเยมัชฌตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจโตโยนิกาปัจเจกะจตุโวกาลาสังสรตาภวาภเวและมีเวรกันตั้งแต่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันเตทันตุเตสยังเจจิตังเจจิมังนัปปชานติเทวาสังเตนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาท่านเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมยานินิทินนานะปุญญานะอนุโมทนะเหตาสัพเพสัตตาสทาโหตุเอเลอเวลาสุขาชีวิโนเอมัปปะทัญญะปะโมตุเตสาสาสิชะตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงเป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์ทั้งหลายนั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการภาวนาไตรด้วยการสวดสาธยายมนต์และสูตรพระฤทธิ์และคาถาเหล่านี้ขอสุขสวัสดิ์ข้าขอน้อมจากภัยทั้งปวงขอเจ้าเดินทั้งโลกต่างๆขอด้วยเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาและธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาผลแห่งการเจ้าได้นี้เริ่มนี้ในเรื่องสวดทั้งหลายสามสิ่งนี้ขึ้นมาและที่จัดสร้างอนาคตจงเปลี่ยนด้วยภาพความสุขและพระมนต์ต่างๆคาถาสำเร็จทุกประการเถิดสาธุ